โอเคค่ะ ตอนนี้อ้อมจะมาสาธิตเกี่ยวกับ การปรับ ระดับของเสียงเนาะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเสียงที่เราใส่นะคะ แล้วตรงนี้ไฟล์เนี้ย เป็นเพลงบรรเลง เพราะว่าบางช่วง อยากจะให้มันเบาลงและบางช่วงอยากจะให้มันดังขึ้น เราจะทำยังไงเนาะ แล้วก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ให้กับมัน นะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ดับเบิลคลิกลงไปที่เสียงที่เราต้องการที่จะปรับระดับ ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค หลังจากนั้นให้เราไปที่ Editor แล้วก็บอกว่า Audio Effects คลิกนะคะ แล้วอันแรกเลย แล้วเราก็เลือกที่ Volume คลิก โอเค หลังจากนั้นเรากดโอเคได้เลย ชุบ ออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้คือเวลาของ เสียงของเราอะตั้งแต่ตรงเนี้ยความยาวของเสียงทั้งหมด แล้วหลังจากนั้น เราจะให้บางช่วงมันเบาลงอย่างบางช่วงมันดังขึ้นใช่ไหมคะ เรามาดูด้านขวาค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีคำว่า Audio Volume อยู่เนาะ แล้วเราคลิกตรงนี้ คลิก โอเค เดี๋ยวอ้อมจะต้อง reset ก่อน โอเค ตอนนี้ของก็เป็นเส้นตรงละเนาะ เหมือนทุกคนเลย เมื่อทุกคนเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่าตอนเนี้ยระดับเสียงเราจะเท่ากัน ตรงนี้จะ0 0เราต้องดึงขึ้นหน่อย ทุกคนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ คือหมายถึงว่า ตลอดทั้งไฟล์เสียงเนี่ยระดับเท่ากันหมดเลย แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่เราต้องการให้มันเบาลง นะคะ เราสามารถทำได้โดย ตรงนี้นะคะ จะมี 1 2 3 ให้เราคลิกตรงนี้ได้ แล้วเราก็ ดับเบิลคลิกเพื่อเพิ่มจุด ดับเบิลคลิกเห็นไหมคะ จุดสีแดงจะลงมา จะเพิ่มขึ้น เราสามารถคลิกแล้วก็ลากลงหรือลากขึ้นได้ เนาะ โอเค เส้นตรงกลางนี้ที่เป็น 0.0 หมายถึงระดับเสียงปกติ เนาะ ถ้าเราลากลงมาเกินกว่าปกติ เขาก็จะเบาลง ถ้าเราดึงขึ้นไปเขาก็จะดังขึ้น เนาะ หลังจากนั้นเราต้องทำงานร่วมกับวิดีโอ เราต้องพรีวิวดูตรงนี้นะคะว่าวิดีโอช่วงไหนที่เราต้องการให้เบา วิดีโอช่วงไหนเราต้องการให้ดัง
ค่านิยมและความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนแปลงไป เด็กกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากจำเป็นต้องจากบ้านลงมาเรียนในชุมชนเมือง ต้องอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่
เสียงดนตรี
อยู่ในสภาพแวดล้อม
โอเค ถ้าเราเห็นว่าตรงไหนที่มัน ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนได้ เห็นไหม มันจะมีรูปภาพบอก เราก็เลื่อนรูปภาพไปด้วย โอเค ตัวนี้เป็นเสียงสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ เราอยากที่จะให้เสียงเบาลง อันนี้อ้อมเลื่อนขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็ดับเบิลคลิก หรือว่าย้ายมาก็ได้ คลิกย้ายลากมา ไว้ตรงนี้ แล้วเพิ่มอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ลากเบาลงหน่อย ลากให้เบาลง เสียงดนตรีให้เบาลง เพื่อที่เราจะสามารถได้ยินเสียง คนสัมภาษณ์ ได้ดังขึ้นและชัดขึ้นเนาะ จะได้ไม่รบกวนกัน โอเค ให้เสียงมันเสมอกัน หลังจากช่วงนี้ไม่มีละ แล้วก็ดึงขึ้นได้ ขึ้นปกติก็ได้ โอเค นะคะ ที่เหลือก็ แล้วแต่ว่าเราจะปรับยังไงเนาะ โอเค อันนี้เสร็จแล้ว เราจะกลับไปยังไง ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกตรง scene ได้เลย scene แล้วก็กลับมาหน้าแรกละ หลังจากนั้นถ้าใครอยากจะ fade out เราสามารถ ดับเบิลคลิกเหมือนเดิม ตรง volume เราดับเบิลคลิกได้นะ อ่ะ เราคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ คลิกด้านขวา ตรงนี้นะคะ คลิก ถ้าอยาก fade out เราอาจจะ fade ตรงนี้ก็ได้ สร้างปุ่มมา1ปุ่ม แล้วปุ่มสุดท้ายเราก็ลากลงเลย ง่ายๆ เนาะ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับดนตรีเลย แต่ว่าอยาก fade out อย่างเดียวเราก็ทำได้นะคะ ไปที่ scene ดับเบิลคลิกเสียงที่เราต้องการ แล้วเราก็ไปที่ Editor Audio Editor อันแรกนะคะ แล้วก็เลือก Fade out คลิก โอเค เขาก็จะสร้างขึ้นมาให้กับเรา เขาก็จะเอาไปไว้ตรงท้ายอัตโนมัติเลย แล้วเราก็ลอง preview แล้วก็ฟังดูว่าตำแหน่งมันใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เราอาจจะปรับเลื่อน ดึงไปดึงมานิดหน่อย แค่นี้ค่ะ